ผมว่าการพูดเปิดคลิปนี้มันเป็นอะไรที่มันทำให้เราเสียเวลานะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดกันนะฮะ แล้วเราก็บอกเลยนะอยู่เกมอะไร Kingdom Hearts Chain Memory ภาค Game Boy Advance เกมแบบอะไรนะ เก่าเลยอะ เกมดีๆมีตั้งหลายเกมไม่เล่นเนาะ มาเล่นอันเนี้ย แล้วเพิ่งเริ่มเล่นด้วย จะว่าเกมนี้นี่ผมเคยเล่นภาค พี เอส สอง นะ มันอ่ะ มันเคยมีอยู่ พี เอส สอง ใช่ไหม ภาค ภาคนี้แหละ ภาครีเมคใหม่กับภาคสอง ร้อยกับเครื่อง พี เอส ทู อ่า ผมก็เล่นมาแล้ว ก็ ตอนแรกก็ไม่รู้จักหรอก พอไปอ่านเนื้อเรื่องมาเนี่ยก็ โอ้โห เฮ้ย มันลึกซึ้ง ก็เลยทำให้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถอยากเล่นเกมเก่าๆกับเกม Advance กับกราฟิกระดับนี้ได้เลย โอ้โห เกมนี้มันเขามีแรงดึงดูดสูง ฮะ ตื่นขึ้นมา เออ นอนสบายแต่กูตื่นคนเดียว ไปเยี่ยวแป๊บ ไม่ใช่ โหทุ่งหญ้า สวยงาม ดูกราฟิก อื้อหือ สวยงาม ในสมัยนั้นนะ สมัยนั้น Ahead lie something you need ทักหน้ามีสิ่งที่นายต้องการ แปลถูกว่าไม่รู้ แมป โอ้ แต่การที่จะได้มันมานั้น เจ้าต้องสูญเสียสิ่งสำคัญของเจ้าไปก่อน น่ากลัวหายไปแบบแบทแมน อืม อ๋อ ใครวาดภาพเนี่ย ศิลปินรุ่นจิ๋ว อืม วาดอะไร มันคือ มันคืออะไร ว่า วาดอะไรอ่ะ โอ้ กราฟิกมันดูชัดมาก อ๋อ อันนี้วาดปราสาท แม่ แล้วมันมาได้ไงวะ อีกเรื่องนึงคือมันมาได้ไงเนี่ย อือหือ อือหือ Kingdom Hearts Chain of Memory โซ่แห่งความสัมพันธ์ เอ้ย ความทรงจำ ถึงจะแปลผิด โอ้โห ดูกราฟิก สวยงาม ประชด ประชด มันก็สวยงามแหละ สมัยนั้นน่ะ ลูกเลย nobody home ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่นะ Donald พูด อ่า แน่ใจว่าเราควรจะเข้ามาแบบพระการอย่างนี้ แต่เราต้องหาพระราชา พระราชา อันนี้มันเป็นเนื้อเรื่องของแบบ มันเนื้อเรื่องมาต่อภาคหนึ่งมานะฮะ ภาคนี้เนี่ยมันเป็น เดี๋ยวอธิบายก่อน ภาคนี้มันเป็นเนื้อเรื่องต่อจากภาคหนึ่ง และก่อนภาคสอง คือกึ่งๆนั่นแหละ บางทีอาจจะไม่ มันมีบางอย่างบอกฉันว่าเขาอยู่ที่นี่ จริงหรือ ไปเถอะ เอาว่ามึงพูดถึงเรื่องหาไอ้มิกกี้อ่ะ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ กดย้ำๆเลยนะ ย้ำครับ ย้ำ บอกได้เลยว่าย้ำ ไม่รู้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดนะ หรือเปล่านะ แต่ถ้าได้ยินก็บอกเลยว่ากดเนี่ยยังรัว คนจะปิดประตูกันนะแวบผ่านไปเฮ้ยโซล่าดู อ้าวแบทแมนไม่ใช่อ้าวไปอีกแล้วไปแบบแบทแมนอีกแล้ว แงบ ใคร ต้องเป็นฮันเลตแน่ อะไรไม่รู้เวทันเดอร์แวบเงียบ อืมงงงง เฮ้ยเป็นไปได้เวทใช้งานไม่ได้เออ เดี๋ยวมันอธิบายทีหลังเลยก่อนไม่ใจทำไมฉันใช้เวทไม่ได้ เมื่อเจ้าก้าวเท้ามาในปราสาทนี้นั้นเจ้าลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าเคยรู้มา แต่ความความอะไรนะความความลืมลืมไปแล้วมันจะไม่จบอยู่ตรงนั้นแหละ มันไม่จบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปราสาทแห่งการลืมเลือน Castle Oblivion อะไร ลืมเลือนเหมือนกัน ใช่และตรงนี้นายจะได้พบกับผู้คนที่เจ้าคิดถึง แต่ดูเหมือนมันจะไม่มีใครอยู่นะ อ๋อริคุหมายถึงริคุใช่ไหมภาคหนึ่งนะภาคหนึ่งเอาจริงนะภาคหนึ่งก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน แต่รู้ในเรื่องเฉยๆแมปอ่า แฟลตแฟลตก็แฟลตแฟลตในเอลอ่ะอ่าไม่ไม่ใช่ เมื่อกี้นายทำอะไรอ่ะ อ่าฉันเอาความทรงจำของนายมาเป็นตัวอย่างฉันเลยทำนี่ขึ้นมาอ่านี่เป็นกุญแจที่จะทำให้เจ้าพบกับ คนสำคัญของเจ้าวับเควียงรับเลย ให้ง่ายเนาะอะไรเนี่ยไพ่เหรอยูกิหรือเปล่า ขอเอ็กโซเดียไม่ใช่ มันเป็นสัญญานะสัญญานะใช้การนั้นและ หาเพื่อนของเจ้าซะอ่า มันก็ใจดีเนาะ ถือการ์ดอยู่อ่าประมาณมันมันก็จะเลือกวิธีระบบ อันนี้จะเป็นระบบเลือกโลกว่าเราจะไปโลกไหนนะฮะ Kingdom Hearts เนี่ยมันจะมีโลกของพวก ดิสนีย์อะไรพวกนี้แหละมันมีหลายโลกก็ให้เราเข้าได้อันนี้เขาให้ Traverse Town เป็นโลกแรกก่อน sample ไง sample เอานึงไปตอนไหนวะเนี่ยอย่างนี้เลย อ่าใช่ไปเลยซะละ เพื่อ อะไรนั่นแหละที่ไปแล้วแก <laughs> ขี้เกียจพูดแล้ว มีกดข้ามไหมเนี่ย เอาพวกเราไปกันเถอะ อืม ไปประตูไม่ต้องเปิดเลยวาร์ปให้เลย ดึง เดี๋ยวนี่นี่มันนี่เราอยู่ใน Traverse Town หรือเนี่ยภาคหนึ่งครับภาคหนึ่ง มันไม่ใช่ความจริงหรอกเมืองนี้มันเป็นภาพลวงตาที่ทำมาจากความทรงจำของเจ้าในการ์ดใบนี้ความทรงจำของข้าเหรอ ลืมไปซะโซละ ตอนนี้ พวกเราหายไปสองคนก็ก็เดินแบบไม่สนในไอ้เสื้อดำเลยเนาะ อ่ายังจะเดินนักหนาวเนี่ย Donald Goofy อยู่ไหนฮะหาไม่เจอ จะทำอะไรกับพวกเขา พวกเขา อยู่ในการ์ดแล้ว เอ่อ master เจ้านายของการ์ดและ จงใช้การ์ดนั้นซะแล้วความแข็งแกร่งจะกลับมาเป็นของเจ้าอะไรประมาณนี้ป่ะถ้าจำถ้าแปลถูก อ่า กฎของปราสาทนี้จำเป็น ในการใช้เพื่อนนั้นจำเพื่อนจะถูกเป็นอ่าได้จะถูกปลอมเป็นไพ่เออ ถ้าเพื่อนมีค่าเจ้าจงเก็บมันขึ้นมาซะ อ่ากดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเก็บการ์ดนะ ค้างเลย การ์ดที่เจ้าหยิบขึ้นมาจะมันจะเพิ่มอยู่ในบนสุดของ deck เจ้าขอเรียก deck แล้วกันมันง่ายดี ใช้มันซะและเพื่อนของเจ้าจะมาช่วยเจ้าเอง กด A เพื่อใช้ A ในคีย์บอร์ดคือตัว Z นะ อืม โหแรงวะ การ์ดที่เจ้าใช้ไปจะหายไปแต่มันจะปรากฏตัวอีกครั้งเพื่อจะสนับสนุนเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า การ์ดก็คือหัวใจของเพื่อนของเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างในปราสาทนี้จะถูกควบคุมโดยไพ่ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูประตูศัตรูประตูหรืออะไรก็ตามแต่ แต่เจ้าต้องไม่ลืมพลังของเจ้าตัวเจ้าเองด้วย B เพื่อกระโดดก็ตัว X ก็แหละ Tap the control pad left or right กดลูกศรสองครั้งเพื่อกลิ้งหลบแฮป กดแค่ซ้ายขวา บอกตรงๆ เล่นในเพย์สองหลบง่ายกว่านี้เยอะกดสี่เหลี่ยม อ่าสิ่งแรกเลยให้คิดถึงตัวเจ้าก่อน แล้วก็เคลื่อนที่แล้วก็ใช้การ์ด A ใช้การ์ด เห็นไหมซ้ายล่างเป็นการ์ดกดปุ๊บตีแมป ได้สามครั้งนะ ดีมาก ทุกๆการเคลื่อนไหวที่เจ้าทำเนี่ยจะทำให้การ์ดนั้นหายไป ถ้านายใช้การ์ดจนหมดเจ้าก็จะทำอะไรไม่ได้ แต่มันก็มีอ่า solution อะไรลืม แต่มันก็มีข้อยกเว้นอยู่หรือเปล่าให้ใช้การ์ดจนหมดสิเอาได้ได้ครับ combo อากาศ เจ็ดหกห้า สี่ห้าหก ได้กว่าจะหมดเหลือสี่ใบใช่ไหมสังเกตเลขด้านล่างจะมีเลขสี่อยู่นั่นคือจำนวนไพ่อะ เนี่ยเหลือใบเดียวแล้วเจ็ดสี่เออ หมดแล้วอ่าตอนเจ้าไม่มีการ์ดเหลือแล้วและเมื่อไม่มีมันไม่มีพลัง ถ้าเจ้าอยากได้พลังนั้นคืนมาเจ้าต้องโฟกัสอ่าตั้งสมาธิ และการ์ดจะกลับมาเองหรือก็คือพูดง่ายๆตามเกมชาร์จการ์ดใหม่เขาไม่เรียกชาร์จใช่ไหมเขาเรียก reload เออ ความแข็งแกร่งของหัวใจเจ้าจะนำการ์ดที่หายไปมาให้เอง เจ้าสามารถเรียกการ์ดที่หายไปได้ทุกที่ทุกเวลาแต่ทุกครั้งที่เจ้าทำ การ์ดจะต้องใช้เวลามากขึ้น การ์ด การ์ดไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีขีดจำกัด ใช้มันให้ คุ้มค่า นั่นแหละ และใช้การ์ดให้กับ ใช้การ์ดให้มีผลที่สุดด้วยแต่ละใบ กด L R เพื่อเลือกการ์ด หรือก็คือปุ่ม A ปุ่ม S นั่นเองฮะ การ์ดมีอยู่สี่แบบที่จะใช้ในการต่อสู้ มันจะมีแต่จะถูกแยกไว้เป็นสอง สองหมวดประเภท อ่า อันแรกก็คือการ์ดต่อสู้ หรือก็คือ Attack Card Magic Card และ Item Card ส่วนอันที่สอง หมวดที่สอง จะเป็น Enemy Card การ์ดศัตรู เพื่อที่จะใช้นั้น เพื่อที่ใช้เราต้องกด select ซึ่ง select ก็คือปุ่มลบ ปุ่ม delete อ่ะ อ่า แมป ไม่มี เรากด กดกลับ แล้วให้กดดูทำไม การ์ดศัตรูจะให้พลังพิเศษมา ก็เหมือนอะไรแบบ เสริมบัฟให้แหละ การ์ดศัตรูอ่ะ นิดนึง นิดนึง อ้าว มันกลับมาตอนไหนวะ ไอ้ดู ไอ้ Goofy Donald เนี่ย Donald จะไปได้ชุดใหม่ตอนไหน เจ้าด้วย Goofy มีคนจับเราแต่งชุดใหม่ การ์ดอีกแล้วหรือ นั่นก็เป็นเรื่องของเจ้าแล้ว ข้าไม่เกี่ยว ชุดอะไรไม่เกี่ยว คนที่จะควบคุมการ์ดนั้นจะต้อง เอ่อ ฝ่าอุปสรรคไปด้วยตัวเอง มั้ง แปลว่าเราไปกับพวก เราไปโซล่าไม่ได้เหรอ ใช่ โซล่าทำอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ได้เราช่วยนะ อ้าว หากูทำอะไรไม่เป็นอีก โห ขอบคุณมาก Donald ไม่แต่ว่าจะโอเค โอ้แน่นอนอยู่แล้ว กล้วยๆ อย่าลืมว่า เออ โซล่ามันก็อยู่กับเพื่อนตลอดเลยนี่หว่า มันไม่ได้อยู่คนเดียวเลยเนี่ย แมปหายแบบแบทแมน เออฉันมี ฉันรู้สึกแย่กับเรื่องนี้มากเลย โอ้พักผ่อน เออ ผ่อนคลายซะจิมมี่ ฉันพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ายากแค่ไหนฉันก็ อ่า ฝ่าไปได้ ประมาณนั้นแหละ ที่ฉันต้องทำก็แค่ใช้การ์ดเปิดประตู เออ นั่นแหละ และกุญแจแห่งการเริ่มต้น อ่า กด V กระโดด A ฟาด อ่า ฟาดประตูเพื่อเปิดประตูนะครับ เอา เอา เอากุญแจฟาด เพื่อให้การ์ดเปิดประตูอีกทีหนึ่ง อ่า แล้วก็มีแต่ใบเนี้ยใบเดียวเนี่ย ห้องเซฟ ตรงนี้จะอธิบายให้นะครับว่าระบบการเปิดห้องใหม่ของเกมนี้เนี่ยต้องใช้การ์ดเปิด ซึ่ง มันจะต้องการการ์ดที่เปิดไม่เหมือนกันนะ สมมุติห้อง อ่า ตัวอย่างห้องนี้เนี่ยต้องการการ์ดที่มีเลขหนึ่งขึ้นไปนะฮะ แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้า แล้วก็ใช้ไป ส่วนเลขศูนย์คือ เลขศูนย์แทนได้ทุกห้อง แต่บางห้องก็บังคับให้ใช้แต่เลขศูนย์ อ่า อะไรประมาณนี้นะ นะชาวเบอร์สาวโหเสียงแบบโหเพราะ เกือบเกือบ Final Fantasy สิบห้าอะไรเงี้ย ไม่เท่าใช่ไหมประชดประชดไงประชดประชดขึ้นเออ อันนี้ก็คือจุด save นะเขาสอนให้เรา save ก่อน อันนั้นก็ save ไปก่อน อ่า save ตีสิ่งของในพื้นที่เนี่ยมันจะ อะไรอะ drop drop ของให้อะ drop drop ไพ่อย่างเงี้ยอ่าศูนย์ แล้วนี้มันจะมี Heartless ให้เราตีแล้ว Heartless คืออะไรก็ monster ในซีรีส์ Kingdom Hearts นะฮะ เฮ้ยเดินติดอะไรเนี่ยเฮ้ยติด เฮ้ย ติดติดติดอ่าโอเคอ่าได้เลือด ไป Heartless เอากุญแจฟาดหน้าทีนึงนั่นแหละ โซเล็กเชนะเอ้ย เอ้ยเอ้ย อี เอ็กซ์ พี บวกหนึ่งโอ้โหเยอะมาก อี เอ็กซ์ พี มันเยอะอ๋อนี่มันต้องเก็บพวกนี้ลืม ลืมไปแล้ว อี เอ็กซ์ พี ได้จากการเก็บพวกนี้นะ เดี๋ยวการต่อสู้เกมภาคนี้มันจะมีอะไรเยอะกว่านี้อีกตอนนี้ยังไม่อธิบายรอถึงเวลาก่อน แวบสีแดงคือเงินนะ Moogle Point นั่นแหละ มูเกิลนี่ก็มาจาก Final Fantasy อ่า save ไว้ทีเพื่อความปลอดภัย อ่าก็ไปห้องนี้ต่อใช่ไหม อ้าวฟาดไม่โดนเอ้าฟาดเออ หนึ่งฟาดไม่โดนเลยประตูแค่นี้สองเหรอสองไปมีใบเดียวอ่ะ อ่า เฮ้ยโอ้โหมันโผล่ตรงนี้เลยฟาด อ่านี่ตัวนี้ยิงไฟนะเป็นตัวธาตุไฟ สีฟ้านี่ก็ธาตุน้ำแข็งอะแต่มันยิงน้ำแข็งเต็มเต็มหน้าผมแล้วเนี่ย เฮ้ยกระโดดฟาดชุบชุบ combo กลางอากาศ air combo เฮ้ย หลบครับหลบสังเกตนะว่าเวลาศัตรูใช้การ์ดเนี่ยจะขึ้นตรงกลางหน้าจอฮะจะมีเลขสองเลขสี่อะไรก็แล้วไปนะ ถ้าเราดันโอ้ย เดี๋ยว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  ถ้าเราไปใช้การ์ดเลขที่เยอะกว่ามันเนี่ยจะทำให้เราได้ใช้การ์ดแบบปลอดภัยนะฮะ สมมติผมเอาหนึ่งไปตีแล้วมันใช้สี่ผมจะตีไม่ได้นะ ส่วนศูนย์ ไว้อธิบายทีหลัง อ้าวลืมมันธาตุน้ำแข็งเนี่ย reload การ์ด reload reload แอบ ก็อย่าหลบสิ โหกราฟิกสวยงามอ้าวโผล่ที่เดิมเอ้ยเออ สวยงามแบบ พอๆกับ Final Fantasy สิบห้า ยังไม่เลิกมุกนี้ combo กลางกาดไม่ได้การเบรกการเบรกอ้าวใช้สอง ใช้แต่สองนะมีแต่สามเนี่ยเอาเวล up แล้วเว้ย เอาเว้ยสองหนึ่งศูนย์แมวไม่ใช้ไม่ใช้ศูนย์ไม่ใช้ อ่าแวบ combo กากาดเออ เออ combo เดียวตายสอง นะแล้วเวลา level up นะ มันจะให้เราเลือกได้ว่าเราจะ up อะไร อันนี้สไลด์นี่คือเกี่ยวกับการใช้ skill นะ ซึ่ง ตอนนี้มันยังไม่อธิบาย ผมก็ยังไม่อธิบายแล้วกัน แต่ผมยังไม่ใช้ด้วย ผมเอา นี่ก่อน ซี พี Boost ซี พี Boost คือทำให้จะมีระบบจัด deck อีกอะจัด deck ก็มีคอร์สของมันอะเออ ก็อัพอัพคอร์สไปก่อน ได้ใส่การเยอะๆเออ อะไรเงี้ย เออฟาดไป combo กากาศ combo ตามพื้นโคบตายไป โอ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บเออโอ้ย ผมลืมไปนะว่าผมเล่นใน อี มู แล้วกด spacebar มันจะเร่งความเร็วเหมือนว่า เร่งความโดนตีเอาตีเอาเร่งเร่งความไวเนี่ยโอ้ย อย่าอย่าอย่ายุ่งกับเรา เหลือศูนย์ศูนย์ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำแข็งเออโอ้ตายสอง คนบ้านมีมีความสุขกับเกมนี้ไหมเนี่ย ทำไมมันโผล่แต่ที่เดิมวะ หรือว่าตีสบายนะเนี่ย combo กลางกาดเออเฮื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 อเบรกแล้วการ์ดโอ้ยเต็มหน้าโอ้ยอย่าอย่า มีเพื่อนใช่ไหมอ่าเอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โหแม่นมากเพื่อน เพื่อนมึงเก่งมาก เฮ้ยฟาดฟาดฟาดไปงตายเก็บ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี เลเวลเลเวลเก็บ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  ก็อัพอีกแล้วเวลสามไวจังเลยอ่ะเมื่อกี้อัพเอ็กเลยนะอัพเลือดอ่า เพราะเลือดคือสิ่งสำคัญนะ <laughs> สิ่งสำคัญสุดๆสุดๆโผล่ที่เดิมจริงด้วยอ่ะ สุดๆเออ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  เออไม่โดนเออเออเออ หมดแล้วอย่าเพิ่ง Donald ช่วยหน่อย Donald อ่า มา จะหิวให้ทำไมวะเลือดก็เต็มไม่บ้า ไปไหนแล้วเออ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  หมดแล้วเหรอ หรือไม่โผล่ที่อื่นนะ ตีกล่องเก็บเลือด ตีกล่อง สปริงเอ๊ะ เฮ้ยตังเก็บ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 เฮ้ยมันมันจะกิ้งไปไหนเนี่ยเก็บยากมาก เอ้ยตังเอาหายหมดกัน อ้าวไม่ไม่ขึ้น แหมประตูอยู่นี่แวบ อ่าเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะท่านผู้ชม อันนี้ใช่นะสามขึ้นไปใช่ไหม อ่านี่ไงสามแวบ โอ้ขออภัยเรื่องเก้าอี้อ่ะเสียงเข้ามาใช่ไหมเก้าอี้อ่ะมันใจอ่าอันนี้ตัวบินเหรอตัวบินเหรอ เจอตัวบินนะแต่ตีกลายเป็นตัวเนี้ย เอองงดี เฮ้ยอย่าไม่ได้แอมไม่ได้แอมไม่ได้แอมตายสองตายสอง double kill อื้อหือจบ เฮ้ยมาที่เดิมอีกแล้วอะสแปม <laughs> ปั๊มปั๊มปั๊ม เออเออเออ ทำไมต้องเออวะไม่ได้เล่นมวยไทยซะหน่อย อ้าวเปลี่ยนที่แล้วเว้ยเปลี่ยนที่แล้วโอ้ยตีก่อนไม่ทัน ถ้าเราตีก่อนไม่ทันนะศัตรูมันจะไม่ stun นะเริ่มมาถ้าเราตีมันก่อนเนี่ยมันจะ stun อ่ามันก็ก็ถือว่าดีอยู่ก็ดีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเวลอย่าพึ่ง แค่หนึ่งก็มีความแค่หนึ่งก็สำคัญนะอ่าเก็บอืม หมดย่างอ่ะเออตีไปนะรอหมดก่อนนะ ตีจนหมดอ่ะค่อยไป เอา level up เว้ย level up เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ง่ายโอ้ แรกๆง่ายไงผมเอาท่าละ skill Flying Dash ที่จริงผมก็ไม่ได้ใช้หรอกท่าเนี้ย แต่อัพไว้เฉยเวลาอัพแล้วมันจะทำให้เราอัพ skill อื่นๆได้ พูดง่ายคือถ้าเราไม่อัพ skill เนี้ย skill อื่นมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องอัพอันนี้ก่อนนะถึงจะได้อีกอันหนึ่งมามันบังคับกันแบบ มันบังคับกันหน้าด้านๆเลยอะ skill ไม่ดีให้ไปใช้อะไรเงี้ยอ่า อ่าหมดแล้วใช่ไหมไปต่อไปต่อ กองตีเจอทุกอย่างนี่ฟาดตัง เจอทุกอย่างนี่เอ้ย เออฟาดเอ้ยไพ่อื้อหือกระโดดลงมาเก็บเลยน้ำแข็งห้า อ่าพูดถึงจัด deck ใช่ไหมเนี่ยรีวิว deck แมป deck หนึ่ง deck สอง deck สามเอา deck หนึ่งก่อน อ่า equip equip deck เอ้ยยังไงวะอ๋อกดอันนี้เลยนี่หว่า <laughs> ลืม อ่ากด R เพื่อ add ใส่การ์ดเข้าไปใช่ไหมอ่าศูนย์เรายังไม่ใส่ เอาน้ำแข็งมาก่อนอ่าใส่ไปการ์ดอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ เห็นไหมจะมีคำว่า ซี พี อยู่ ซี พี ที่อะไรนะไส้กรอกอร่อยเอาไม่ใช่ น้ำมัน น้ำมันในนี้แหละเออนอกเรื่อง ซี พี อันนี้ย่อมาจากเอ่อย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้อะแต่เป็นว่ามันมีเลขสิบเก้าอยู่เห็นไหมฮะ และ ซี พี ตรง deck เนี่ยจะมีเขียนว่า สองร้อยแปดสิบ เต็ม สามสิบ นั่นแหละฮะ ที่เรียกว่า cost เอาไว้สำหรับจัด deck นะฮะ ไพ่แต่ละใบก็มี cost ไม่เท่ากันนะฮะ ยิ่งเยอะยิ่งเปลืองนะฮะ แต่บางทีเยอะก็ดี บางทีเยอะก็ไม่ดี อะไรอย่างนี้ กดผิด ขอโทษ ก็จะจัด deck ก็จัดระวังระวังด้วยนะ ให้ดูเรื่อง cost กันด้วยนะ แนะนำนี่จะมีคนเล่นหรือเปล่า ประเด็น <laughs> ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ มันดู map ไหมนะ map เนี่ย world map อ่า เราต้องไปห้องนี้ใช่ไหม ก็ห้อง ก็ไม่ใช่ห้องนี้ดิ นี่ห้องเนี้ย อ่า จะมี เอ่อ มง มงกุฎ มงกุฎขึ้นอยู่ข้างบนเห็นไหม อืม ประตูที่เป็นเรื่องเนี่ย เดี๋ยวมาอธิบายเอง ต้องใช้การ์ด การ์ดอย่างเงี้ย การ์ดด้านขวามือเนี่ย อย่างเงี้ย ต้อง ต้องใช้การ์ดนี้ไปด้วย อ่า ซึ่งเราก็ แต่มันต้องให้ใช้การ์ดที่มีเลขหนึ่งขึ้นไปก่อนใช่ไหม เอาอะไรดี นี้ไปแล้วกัน อ่า เลขหนึ่ง อ๋อ เลขศูนย์นี่มันไม่ได้แทนในทุกการ์ดนะครับ ผมขอโทษนะ อธิบายผิด เลขศูนย์ก็เฉพาะเลขศูนย์นะ เอาหกไปก็แล้วกันนะ แวบ ไปดูในเรื่อง